เทคนิคการปลูกก็ปลูกเอียงนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะใครปลูกสับปะรดไม่เป็นนี่ผมว่าเอ่อพิจารณาแล้วนะครับผมมามาดู ขุดแค่นี้นะไม่ต้องขุดลึกนะครับขุดแค่นี้แล้วก็เอาสับปะรดลงไปเลยเห็นไหมครับปลูกเอียงนะเอียงประมาณนี้เห็นไหมครับ กล้องก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเราปลูกเอียงประมาณนี้แล้วก็เหยียบเหยียบ เอ่อสำหรับการปลูกนะครับสับปะรดก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครนะที่คิดอยากจะปลูกนะครับก็ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะมีเยอะนะครับสายพันธุ์นี้นะผมว่าสายพันธุ์นี้มีจุดเด่นค่อนข้างเยอะลูกใหญ่นะครับผมนะรสชาติหวานหอมนะครับก็น่าจะเอ่อเอามาปลูกนะครับเกษตรที่ผมทำเหมือนที่ผมเคยบอกนะเกษตรที่ผมทำตอนนี้คือเป็นเกษตรผสมผสานนะครับไม่เน้นปลูกขายนะผมจะเน้นปลูกกินในครอบครัวในครัวเรือนของเราก่อนนะเหลือกินค่อยแจกเหลือแจกค่อยขายนะผมจะเดินตามเอ่อแนวแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเลยนะครับผมนะผมไม่เน้นเอ่อขายเน้นแบบปลูกกินก่อนนะครับเหลือจริงๆค่อยขายนะครับเหมือนห่วงโซ่นะที่เอ่อพระเจ้าอยู่หัวเคยเคยบอกนะเหลือเหลือกินนะแล้วก็ค่อยขายนะขายจะเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครอยากจะปลูกก็ลองศึกษาดูนะครับผมผมปลูกเป็นแนวทางแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ